ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณนะคะ บอกว่าให้พี่หมอน้ำหวานขออนุญาตเปิดดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเปิดไพ่ให้หนึ่งใบ มาดูกันว่าพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ใบเดียวเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะแน่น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 ว้าว ไพ่จัสติกค่ะ ไพ่จัสติกหมายถึงความยุติธรรมนะคะ วันนี้นะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ผ่านมาที่ไม่ยุติธรรมกับคุณนะคะ คุณจะได้ความยุติธรรมกลับมานะคะ สิ่งไหนที่คุณจะตัดสินใจหรือทำอะไรในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่ดีที่คุณชั่งใจและตัดสินใจทำนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ หรือที่ผ่านมาคุณเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่หมอเห็นพลังงานว่าคุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้ และจะผ่านไปได้ค่ะ ถ้าใครชอบพลังงานนี้นะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะ